จากตอนนี้ไปนะครับท่านจะได้พบกับผู้บริหารนะครับสูงสุดของบริษัท Dynace Global ประธานผู้ก่อตั้งบริษัท Dynace Global นะครับ คุณ Harry Tee ตามมาด้วยนะครับ ผู้บริหารท่านหนึ่งที่เป็น เดมอนลีนะ นางรำเราครับ สวยๆสาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปรับปรุงมือตามจังหวะได้นะครับปรบมือตามจังหวะไปด้วยก็ได้นะ โอ้โห พร้อมด้วยสตางค์ อ่ะมาบนเวทีหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ พักนางรำมานะเพื่อ ให้ทุกท่านนะทุกท่านที่เดินทางมาวันนี้ ได้เห็นความสวยงามนะครับ เป็นการต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับนางรำของเรา โอ้โหเนี่ย สามารถเต้นกับนางรำเราได้ ฟ้อน เข้าจังหวะเลยนะ เป็นศิลปะอีสานบ้านเรานะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับผู้นำของเราและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับผม ปรบมือสวดๆหน่อยอีกสักครั้งหนึ่งหน่อย โอ้สร้างบรรยากาศด้วยกันนะครับสร้างบรรยากาศด้วยกัน เป็น ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ โอเคครับ
We do with so much confidence, so much confidence. Dynace Global, oh, confidence. Any day, anytime. Dynace Global, Dynace Global. In the rain or sunshine. Dynace Global, Dynace Global, Dynace Global, Dynace Global. We do with confidence. Dynace Global, we do it so much confidence. Come and join us now. Come and join us. Oh, come and join us now.